กระติ๊บชวัลกร นานๆหวานทีเปิดตัวแฟนหล่อไม่เบา เป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่เก่งขึ้นทุกวันสำหรับสาวกระติ๊บชวัลกร ที่นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว กระติ๊บยังหันมาเป็นช่างสัก จนได้รับรางวัล 2N Runner Up Small Job Black and Grey มาได้ หลังลงประกวดสักลายเป็นครั้งแรก ล่าสุดกระติ๊บได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหวานใจ ปั่นพศกร ที่นานๆทีจะมีโมเมนต์รูปคู่หวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันสักที พร้อมลงแคปชั่นว่า เคยมีคนบอกว่าคนเราไม่มีทางทำอะไรสำเร็จได้เพียงลำพัง เบื้องหลังที่เป็นเหมือนพลัง เหมือนลมใต้ปีกของติ๊บก็คือปั่น ขอบคุณที่คอย support ในทุกๆเรื่อง ติ๊บอาจจะไม่ใช่ติ๊บในวันนี้เลย ถ้าไม่มีปั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ วงเล็บ นานๆจะอวดแฟน